สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปเสียงกับแอปพลิเคชัน Inshot กันนะคะ ซึ่งจินก็โหลด Inshot มาแล้วนะคะ เพื่อนๆโหลดมาหรือยังเอ่ยนะคะ ถ้ายังไม่โหลดก็หยุดคลิปไว้แล้วไปโหลดได้นะคะ จะได้ทำไปพร้อมกันเนาะ เอาละค่ะ พอเราโหลดคลิปแอปพลิเคชัน Inshot มาแล้วนะคะ เราเข้าไปดูหน้าตาข้างในค่ะนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ Inshot ใช้ง่ายค่ะ และที่สำคัญก็คือฟังก์ชันที่เรายังไม่ต้องจ่ายเงินเขานะคะ เวลาเราทำในส่วนของคลิปนะคะขึ้นไปบนช่อง YouTube ก็ดีหรือโพสต์ Facebook ของเราอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ จะไม่ติดลายน้ำเข้าไปด้วยนะคะ นี่คือความน่ารักของ Inshot นะ ก็ต้องขอบคุณแอปพลิเคชันมากๆนะคะ จินก็ใช้แอปพลิเคชันนี้ฟรีนะคะ ซึ่งก็มีหลายคนสนใจอยากจะทำตามนะ แล้วก็อยากจะทำคลิปเสียงแบบจินบ้างนะคะ ก็ถามเข้ามากันเยอะพอสมควร วันนี้ก็เลยทำให้ดูเลยนะคะว่ามันทำไม่ยากนะคะ จินก็ใช้ Inshot นี่แหละผ่านมือถือนะคะวิธีการก็คือพอเราจะทำคลิปเสียงใช่ไหมคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คืออย่างแรกเลยก็คือเตรียมคอนเทนต์คอนเทนต์ที่เราจะเตรียมนะคะ ก็คือหลักการง่ายๆที่จินเคยสอนเอาไว้แล้วนะคะ นั่นก็คือเตรียมเรื่องที่เราจะพูดนะคะ เรื่องที่เราจะเล่านะหลักการเตรียมคอนเทนต์สำหรับคนใหม่ๆนะคะ หรือว่าหลักการทำคอนเทนต์ง่ายๆเลยนะคือจะพูดเรื่องอะไร what นะคะทำไมต้องพูดเรื่องนี้ หรือทำไมคนฟังต้องฟังเรื่องนี้ แล้วมันสำคัญยังไงนะคะ ตรง why นะคะทำไม why นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นส่วนคำว่า how นั่นก็คืออ่ะโอเคเห็นด้วยแล้ว จะทำแล้ว จะทำแบบไหนบอกมา 1 2 3 4 5 นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเตรียมเอาไว้ ซึ่งความง่ายนะคะในการทำคลิปเสียงก็คือเราสามารถเขียนสคริปต์เอาไว้แล้วพูดตามได้นะคะอ่ะโอเค พอเรามาแบบนี้เสร็จปุ๊บนะ สิ่งที่ 2 ที่เราจะต้องเตรียมต่อมานะคะ ก็คือภาพปกค่ะ ภาพปกซึ่งวันนี้จินเตรียมไว้แล้ว เราต้องเตรียมภาพปกก่อนนะ เอาเลยให้เห็นเลยนะคะ ว่าภาพปกนี่นะวันนี้จินเตรียมภาพปกนี้เรื่องนี้เอาไว้นะคะ ที่มันจะรันภาพนี้อย่างเดียวเลยยาวตลอดคลิปของเรานะคะ โอเค พอเราได้ภาพปกมานะคะ เราจะเอาไปลงที่ช่องไหนของออนไลน์ เราก็มาดูมาเลือกค่ะ ตรงคำว่าผ้าใบเมื่อกี้นะคะ ทันไหมนะปุ่มแรกเลยนะคะ จะไปลง TikTok นะเอาลง YouTube นะคะเอาลง Instagram นะเอาลง Facebook นะคะเป็นแบบไซส์1ต่อ1แบบเนี้ยนะคะวันนี้จินจะทำในส่วนของ YouTube นะจินก็เลือก 16:9 ไปนะคะกดเครื่องหมายถูกค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็สเต็ปต่อมานะคะ เราก็เพิ่มความยาวของภาพปกให้เท่ากับ จำนวนชั่วโมงหรือนาทีที่เราจะพูดนะคะ ถ้ากรณีเอาไปลง TikTok นะ ความยาวก็ประมาณสัก 15 วินาที TikTok ชอบนะคะ ถ้า YouTube ก็เป็น how to เนาะ บางทีก็ 10 นาทีขึ้นไป 15 นาที 30 นาทีเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็มีนะคะ แล้วแต่ว่ามันเป็นเนื้อหาเกี่ยวอะไรนะคะ เราทำอะไร แต่ของจินส่วนมากจินก็ทำไม่เกิน 10 นาทีนะคะ ส่วนมากไม่เกินนั้นนะ แต่ถ้าเป็น how to แบบ ง่ายๆก็จะประมาณสั้นๆค่ะ เพื่อนๆจะได้ดูแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ โอเค เราก็กำหนดความยาวของเราไป วิธีกำหนดความยาวก็คือนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ข้างล่าง นะคะ แถบที่เป็นภาพปกนะจะมีหัวมีท้ายนะคะ เราสามารถจับยืดนะคะ ระยะความยาวได้แบบนี้เลยค่ะ นะคะ เร็วไปไหม นี่นะคะ เห็นตัวเลขเล็กๆข้างบนมุมขวาตรงนี้ไหมคะ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงที่จินเลื่อนๆเนี่ย 25 วินาทีนะคะ นี่คือ 25 วินาที สมมติ เราจะพูดกี่นาทีเราก็ยืดไปนะคะ ยืดไปได้ตามความยาว สมมติว่าจินยืดแล้ว ยืดแบบโอเค ยืดแบบได้ พอแล้วนะคะสำหรับที่จะทำคลิปแล้วกันเนาะ อันนี้เอาสั้นๆให้ดูนะคะ พอเราได้ความยาวนี้เสร็จปุ๊บเราก็กลับมาที่ต้น คลิปนะคะ แล้วเราก็ไปกดปุ่มที่2ที่คำว่าเพลงอะค่ะ กดเข้ามาปุ๊บนะคะ เราจะเห็นฝั่งซ้ายมือเป็นคำว่าเพลง นั่นคือเสียงดนตรีเนาะนะคะ ที่เราจะเอามาใส่ ถ้าไม่ใส่เราจะอัดเฉพาะเสียงเราก็เลือกตรงเสียงค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูเลยนะ บันทึกนะคะ 3 2 1 5 วิธีก้าวหนีจาก safe zone คำถามคือคุณกำลังกลัวอะไร โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะคะ สมมุติเราอัดเสร็จละสั้นๆนะคะ เราก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ นะ เราจะเห็น layer เป็น2ชั้นแล้วเห็นไหมคะ ชั้นสีส้มชมพูส้มๆข้างบนนะคะ อันนี้คือชั้นของเสียง นะคะ ข้างล่างก็คือภาพปก นะคะ เวลาที่เราทำเสร็จเราก็ลองมารีฟังค่ะ 5 วิธีก้าวหนีจาก safe zone คำถามคือคุณกำลังกลัวอะไร เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราอัดแล้ว มันฟังแล้วเราไม่ชอบ มันผิดเยอะ มันอะไรก็ตาม ไม่ต้องไปเสียเวลาตัดนะคะ ลบ วิธีการลบก็คือ อัดใหม่เลยนะคะ ก็คือเอามือมาจิ้มตรง layer ของเสียง แล้วก็ ให้มันขึ้นแบบนี้ค่ะ กรอบขาวๆแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนมาก็คือ ลบออกไปก็คือกดถังขยะ นะคะ แล้วเราก็ทำการอัดใหม่ นะคะ อัดใหม่ อัดใหม่นะ 3 2 1 5 วิธีก้าวหนีจาก safe zone คำถามคือคุณกำลังกลัวอะไรคะที่จะก้าว โอเคนะคะเรียบร้อย นะคะมาลองฟังใหม่สิ5วิธีก้าวหนีจาก safe zone โอ้เสียงดังไปนะคะแก้หน่อยซิเสียงดังไปนะคะเราก็มาตรงปริมาณเสียง5วิธีก้าวหนีจาก safe zone คำถามคือคุณกำลังกลัวอะไรคะที่จะก้าว5วิธีก้าวหนีจาก
ลดได้
safe zone คำถามคือคุณกำลังกลัวอะไรคะที่จะก้าว5วิธีก้าวหนีจากคำถามคือคุณกำลังกลัวอะไรคะที่จะก้าว5วิธีก้าวหนีจาก safe zone วิธีก้าวหนีจาก safe zone คำถามคือคุณ
อันนี้คือความเร็ว ได้ความเร็วของเสียง
5 วิธีก้าวหนีจากถามคือคุณกำลังกลัวถามคือคุณกำลังกลัวอะไรคะที่จะก้าว5วิธีก้าวหนีจาก
สมมุติ
safe zone คำถามคือคุณกำลังกลัวอะไรคะที่จะก้าว
เราปรับปริมาณเรียบร้อยแล้ว เบาหนัก เราโอเคนะเท่านี้
5 วิธีก้าวหนีจาก safe ลองฟังใหม่5วิธีก้าวหนีจาก safe zone คำถามคือคุณกำลังกลัวอะไรคะที่จะก้าว โอเคเท่านี้นะคะแต่ว่า สมบูรณ์แบบที่สุดและเสียงก็โอเคแล้วนะคะเราก็กดเครื่องหมายถูก นะคะแล้วเราก็มาดู5วิธีก้าวหนีจาก safe zone คำถามคือคุณกำลังกลัวอะไรคะที่จะก้าว โอเคเรียบร้อยนะคะนี่คือเสร็จแล้วนะคะมีเท่านี้อย่างอื่นก็เดี๋ยวค่อยวันหลังมาดูอีกทีนึงเนาะหรือว่าเล่นเลยนะคะไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าแอปพลิเคชันพวกนี้ เล่นผิดเราก็ลบทิ้งค่ะนะไม่มีอะไรเล่นบ่อยๆเก่งเองนะคะโอเคสำหรับคลิปเสียงก็มีง่ายๆเท่านี้นะคะแล้วพอเราจะเอาไปใช้เราก็กดคำว่าบันทึกเห็นข้างบนไหมคะบันทึก นะคะ ความละเอียด1080พิกเซลโอเคตามนี้แหละนะคะบันทึกเลยนะคะเขาก็จะมีโฆษณาให้เราดูรอไปหน่อยนิดนึงไม่เป็นไรนะคะกากบาทออกก็ได้นะคะ เขาจะโฆษณาอะไรก็ปล่อยเขาโฆษณาไปเพราะว่าเราใช้ฟรีนะคะนี่ค่ะบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราไปดูกันว่าเขาบันทึกไว้ที่ไหนไปที่แกลเลอรี่นะคะ มาแล้วอยู่ตรงนี้นะคะแกลเลอรี่นะคะ5วิธีก้าวหนีจาก safe zone
คำถามคือคุณกำลังกลัวอะไรคะที่จะก้าว
เห็นไหมคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้เลยนะด้วยการอัพขึ้นไปบนช่อง YouTube โอเคไหมคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับการทำคลิปเสียงง่ายๆนะคะแชร์แบ่งปันนะคะขึ้นไปบนช่อง YouTube นะคะอย่างที่เจนเคยบอกนะคะว่าวันนี้ทุกสิ่งที่เราให้ออกไปยังสามารถเก็บสะสมเอาไว้นะคะ เป็นทรัพย์สินบนออนไลน์ได้ด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ น่าจะ ได้เวลาเหมาะสมแล้วทุกคนก็น่าจะได้ประโยชน์พอสมควรนะคะสำหรับจินก็แค่นี้และสวัสดีนะคะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะอยากให้ทำเรื่องอะไรก็ทักเข้ามาแต่อย่าถ้าไม่ทักก็จะทยอยทำให้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ